มาถึงก็ลุยงานกันเลยครับนี่ครับดูความรกของป่านะข้างๆคลองนั่นเพื่อนนี่อันนี้ต้นมายาลาบทั้งนั้นเลยนะผสมผสไปกับผักตบชวานะครับ <laughs> โอ้แน่นเนี่ยนี่ช่วงนี้เราก็ทำผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นี่มันก็จะโล่งแบบนี้นะครับโล่งสะอาดตาหูสะอาดตาแบบนี้นะครับเวลาคนมาหาปลาหว่านแห ก็สบายเลยนะนี่ นี่เราก็ลุยต่อเลยครับนี่ครับผักตบชวาแบบนี้ นี่ฮะดูผักฝั่งนี้นะโอ้โหนู่นท่านเพื่อนแน่นตึบเลยฮะมองไม่เห็นคลองเลยครับ <laughs> ดูนี่เนี่ยไอ้ส่วนมากเป็นผักตบชวากับผักกระเฉดผักอะไรก็ผักบุ้ง ผักตบชวานี่เยอะนะครับนี่นี่อย่างเงี้ย เวลาเราตักแบบนี้เพื่อนถามว่าได้ปลาบ้างไหมนี่ครับปลาก็อยู่ในนี้นะครับเนี่ยปลาจะอยู่แบบนี้แต่เราไม่รู้เราก็ได้ปลาอะไรมั่งปลาขาวปลาแรดปลากระทิง โอ้สารพัดครับที่มันติดอยู่ในผักแบบนี้นะเพื่อนนี่นี่ บางทีก็ตักได้บางทีก็ Fc มาหาก็ให้มั่งนะเนี่ยเพื่อนเนี่ยนี่เนี่ยมีนะครับปลาเนี่ยติดมาเดี๋ยววันหลังจะถ่ายปลาให้ดูนะครับเวลาเราติดปลาได้ปลานะเพื่อนเนี่ยอย่างเงี้ยได้ปลาแน่ๆครับไม่ปลาขาวปลาตะเพียนอะไรก็ได้แน่ครับ